เรื่องพระธุดงค์ผจญป่าอาถรรพ์ตอนที่4ประพันธ์โดย มหาสติจิตสุดท้าย เมื่อถึงเวลาออกพรรษาแล้วก็เท่ากับว่าถึงเวลาของหลวงพ่อและเณรที่จะต้องออกธุดงค์ เพื่อฝึกขัดเกลาจิตใจกันต่อไป ตัวเณรเองนั้นไม่อยากจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปเลยด้วยความที่ยังเป็นเด็กรักสบาย แม้จะไม่ได้ย่อหย่อนในการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน อีกทั้งชาวบ้านก็เมตตาเณรและหลวงพ่อมาก ถึงขนาดขอให้อยู่จำวัดที่นี่ตลอดไป แต่หลวงพ่อก็ได้ชี้แจงว่ามันยังไม่ถึงเวลา กิเลสตัณหาที่มีอยู่ยังต้องขัดเกลาให้ผ่องใสขึ้นอีก โดยหลวงพ่อก็จะยึดถือตามโคนไม้ในป่า หรือเรือนว่างเป็นที่สัปปายะ ในคราวนี้หลวงพ่อมีอาจารย์ขาวที่ศรัทธาในหลวงพ่อมากขอติดตามธุดงค์ไปด้วย ทำให้เณรค่อนข้างที่จะเบาใจขึ้น อย่างน้อยก็มีฆราวาสที่มีวิชาอาคม คอยดูแลปกป้องในการเดินธุดงค์ครั้งนี้ ชาวบ้านต่างเตรียมอาหารแห้งที่มีเนื้อสัตว์ข้าวสารและน้ำตาลเกลือ อีกทั้งยูกยาต่างๆ เอาไว้ให้หลวงพ่อเณรและอาจารย์ขาวได้เป็นเสบียงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลำบากมากนักในการหุงหาอาหาร ในขณะที่หลวงพ่อเณรและอาจารย์ขาวเดินทางออกจากหมู่บ้านชาวบ้านถึงขนาดล่ำไห้กันเลยทีเดียวเพราะจะหาพระแท้แบบนี้ย่อมยากนักแต่ก่อนที่หลวงพ่อจะเดินทางจากไป ก็ได้ปลุกเสกพระรอดแจกจ่ายให้กับญาติโยมทุกคนโดยใช้หินเอามาแกะเป็นพิมพ์พระแบบง่ายๆแล้วก็เอาดินใต้ฐานของพระทองคำ มาทำเป็นมวลสารถือเคล็ดว่ามีบารมีองค์พระทองคำคุ้มครองปกปักรักษาให้แคล้วคลาดจากพยานตรายต่างๆและอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พระนี้ก็เอาไปแจกกันนะลูกเด็กเล็กแดงก็แขวนได้แต่ห้ามแขวนออกไปล่าสัตว์หรือทำบาปล่ะพวกเอ็งจะเสียเที่ยวกันเปล่าๆฮ่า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  หลวงพ่อหัวเราะด้วยความเมตตาชาวบ้านต่างก็เข้าใจว่าหลวงพ่ออยากจะให้ถือศีลห้าไม่อยากให้เบียดเบียนชีวิตใดๆท่านจึงกำชับมาแบบนี้เคยมีนายพรานที่ศรัทธาในหลวงพ่อได้แขวนพระรอดของหลวงพ่อออกไปล่าสัตว์ในป่าแล้วก็กลับมาเล่าในอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆที่ตนได้เจอ ตอนนั้นน่ะข้านั่งห้างอยู่ จู่ๆก็มีงูใหญ่หล่นลงมาจากต้นไม้ ข้าเหลือบไปเห็นก็ต้องตกใจ เพราะมันเป็นงูกะปะ ที่ถ้าโดนมันกัดแล้วเนี่ยข้าคงออกมาไม่พ้นป่าก็ต้องตายเสียก่อน แต่มันกลับไม่ทำอะไรข้าเลย แล้วมันก็เลื้อยหนีหายไป และที่แปลกกว่านั้นก็คือข้านั่งห้างอยู่3 วัน ก็ไม่มีสัตว์มาให้ล่าเลยสักตัวเดียว ต้องกลับมามือเปล่าเนี่ย เพื่อนนายพรานด้วยกันได้ฟังต่างก็หัวเราะ เพราะที่คอของมันแขวนพระรอดของหลวงพ่อเอาไว้อย่างเด่นชัด เอ็งเล่นเอาพระรอดของหลวงพ่อแขวนขึ้นคอแบบนี้ จะไปล่าสัตว์ได้ยังไงละวะ ถ้าออกไปหาสมุนไพรในป่าแล้วก็ยังพอว่า เมื่ออาจารย์ขาว เณรและหลวงพ่อเดินออกจากหมู่บ้านมาได้ครึ่งวัน ในขณะนั้นอยู่ใกล้กับเขตรอยต่อระหว่าง ประเทศไทยและลาวกำลังจะเข้าสู่ป่าจำปาสัก อาจารย์ขาวก็ต้องหยุดฝีเท้าลง หลวงพ่อและเณรจึงต้องหยุดตามที่อาจารย์ขาวบอก หลวงพ่อครับ หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ผมว่าทางข้างหน้ามันแปลกๆอยู่ อาจารย์ขาวพูดพร้อมกับก้มลงไป เอามือทั้งสองกอบใบไม้แห้งขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วบริกรรมคาถาอยู่สักพัก จากนั้นก็โยนใบไม้ไปเหนือหัวของตนเอง หลวงพ่อและเณร หลวงพ่อเห็นดังนั้นก็อมยิ้ม ส่วนเณรนั้นก็มีสีหน้าสงสัย ไม่รู้ว่าอาจารย์ขาวทำแบบนั้นเพื่ออะไร แต่ผ่านไปสักพักก็มีฝูงช้างป่าตัวใหญ่ วิ่งมาทางอาจารย์ขาว เมื่อเณรเห็นดังนั้น ก็เตรียมที่จะวิ่งหนีฝูงช้างป่า แต่หลวงพ่อก็แอบดึงจีวรเอาไว้ แล้วบอกให้รอดู ปรากฏว่าฝูงช้างป่านั้นกลับวิ่งผ่านเลยไป โดยไม่สนใจกลุ่มของหลวงพ่อเลย ส่วนเณรนั้นก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปอีก เพราะช้างป่าปกติแล้ว จะตื่นกลัวสิ่งต่างๆได้ง่าย โดยเฉพาะมนุษย์ หรือสัตว์ที่ไม่ค่อยได้พบเห็น แล้วพวกมันยังมีความรู้สึกทางกลิ่นดีมาก และมักจำกลิ่นที่เคยชินได้ดี มีความเฉลียวฉลาด แต่ช้างบางเชือกอาจจะมีนิสัยที่เกเรมาตั้งแต่กำเนิด และมักจะทำร้ายผู้คน บ้านเรือน เลือกสวนไร่นาของชาวบ้านอยู่เสมอ ช้างมีงวงที่ภายในบรรจุด้วยเส้นประสาทและกล้ามเนื้อล้วนๆจำนวนมากหลายหมื่นมัด จึงอ่อนนุ่มยืดหยุ่น สามารถใช้หายใจสูดดมกลิ่น ฤดูแล้งสามารถได้กลิ่นน้ำไกลหลายกิโลเมตร ส่วนท่อนกล้ามเนื้อที่ยื่นยาวนี้ทำงานได้ไม่ต่างจากแขนและมือที่ทรงพลังเลยทีเดียว มันสามารถใช้งวงของมันโอบรัดดึง หยิบจับ รวมถึงใช้เป็นอาวุธทุบตี ถือได้ว่าเป็นสัตว์ป่าที่อันตรายที่สุดในป่าเลยก็ว่าได้ อาจารย์ขาวมีวิชาบังไพรด้วยหรือสะดวกดีเหมือนกันนะ หลวงพ่อกล่าวชมในอิทธิวิชาของอาจารย์ขาวเป็นธรรมดาครับหลวงพ่ออยู่บ้านป่าแบบนี้ก็ต้องมีวิชาสำหรับเดินป่าที่สืบทอดกันมาจากบรรดาพรานป่ารุ่นก่อนๆครับอาจารย์ขาวอธิบายให้หลวงพ่อได้ฟังเมื่อเณรเห็นแบบนั้นก็ได้ขอให้อาจารย์ขาวสอนวิชาให้ด้วยแต่ก็ต้องถูกหลวงพ่อเอ็ดใส่เพราะเราเป็นพระเป็นเจ้ามีพระธรรมของสมเด็จพระตถาคตเป็นเพียงที่พึ่งเดียวเท่านั้น หามีสรณะใดเสมอเหมือนได้จะเที่ยวไปร่ำเรียนวิชาคุณไสยต่างๆย่อมไม่เหมาะสม เณรพยักหน้ารับอย่างจ่อยๆตามภาษาเด็กที่อยากรู้อยากเห็น แล้วทั้งหมดก็ได้เดินทางมาถึงดินแดนที่เรียกกันว่า 4,000 ดอน อันเกิดจากการที่แม่น้ำโขงไหลผ่านกลาง และเกิดเป็นเกาะแก่งจำนวนมากถือเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอันมาก อาณาจักรจำปาสักเกิดขึ้นหลังจากอาณาจักรฟู่นานเสื่อมสลายลงชาวลาวได้ย้ายถิ่นเข้ามาสร้างบ้านเรือนในบริเวณนี้เกิดเป็นเมืองใหม่นามว่าจำปานครบุรีศรีหรือจำปานคร แล้วก็ได้เกิดเป็นเทวตำนานต่างๆขึ้นมากมายในแถบนั้นกลุ่มของหลวงพ่อมาถึงก็ค่ำมืดแล้วจึงหาที่พักปักกลดกันตามชายป่าแถวนั้น แล้วอาจารย์ขาวก็ได้ปลุกหุ่นพยนต์ของตนขึ้นมาเพื่อใช้เดินเวรยามในค่ำคืนนี้แสงจันทร์ส่องกระทบกับผิวน้ำสะท้อนขึ้นมายังกลดของเณร ทำให้เณรสามารถเห็นเงาของหุ่นพยนต์นั้นได้ลางๆ แต่เณรก็ทำใจให้ชินกับมันไม่ได้สักทีได้แต่หลับตาภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆเพื่อกลบความกลัวในใจตน แล้วในคืนนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้นณบริเวณชายน้ำตรงที่ดอนนั่นเองกลับมีร่างร่างหนึ่งค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาจากในน้ำตัวของมันมีสีเขียวคล้ายๆกับสีของตะไคร่น้ำ ใบหูของมันเป็นเหมือนกับครีบปลามือและเท้าของมันเป็นพังผืดติดกันเหมือนกับกบเขียดในตาของมันสีแดงเข้มสุกสว่าง เหมือนกับไฟฉายที่ส่องไปกระทบกับตาของเขียดในลำธาร ในปากของมันกำลังคาบปลาสดๆที่ยังดิ้นไปดิ้นมาแต่ก็ไม่สามารถหลุดจากคมเขี้ยวอันแหลมคมของมันไปได้ ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างเรียกมันว่าผีโพง บางก็เรียกว่าผีพรายน้ำก็มีปกติพวกมันจะหากินพวกปลาหรือไม่ก็เศษซากสัตว์เน่าเสียตามริมน้ำหรือในป่ามันเหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยังไงอย่างนั้นมีชาวบ้านบางคนก็เล่าว่ามันลากกวางตัวโตๆลงไปกินในน้ำเหมือนกับจระเข้ก็ไม่ปานเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านและคนหาปลาแถวนั้นยิ่งนักมันเฝ้ามองกลุ่มของหลวงพ่อจากพงหญ้าเหนือน้ำตั้งแต่ตอนที่มาถึงกันแล้วเป้าหมายของมันไม่ใช่อาจารย์ขาวไม่ใช่หลวงพ่อ แต่กลับเป็นเณร มันค่อยๆเดินย่องไปทางกลดของเณร เพื่อหวังจะดึงร่างนั้นเข้าไปกินใต้น้ำซึ่งเป็นรังของมัน แต่เมื่อมันเข้าไปใกล้กับกลดของเณร ก็ต้องพบเจอกับนักรบโบราณ นุ่งโจงกระเบนสีแดงในมือถือดาบทั้งสองข้าง มันกระโดดเข้าฟันผีโพงนั้นอย่างไม่ลังเล เสียงมีดผ่านอากาศไป แต่เจ้าผีโพงนั้นว่องไวมาก มันได้กระโดดเหมือนกบหลบไปด้านข้างอย่างฉิวเฉียด หุ่นพยนต์ตนนั้นได้เขวี้ยงดาบออกไปสุดแรง แต่ก็ไร้ผล มันได้กระโดดหลบไปอีกด้านหนึ่ง พร้อมกับขากเสลดน้ำลายเหนียวข้น สีเขียวน่าสะอิดสะเอียน พุ่งเข้าใส่หุ่นพยนต์ของอาจารย์ขาว เมื่อหุ่นพยนต์ตนนั้นโดนเสลดของผีโพงเข้าไป ก็เหมือนกับฟางที่ถูกไฟไหม้ ดูเหมือนว่าเสลดของมันนั้นจะมีฤทธิ์กัดกร่อน แม้จะมีอาคมก็ไม่สามารถต้านทานฤทธิ์ของมันได้ แล้วร่างของหุ่นพยนต์นั้นก็ค่อยๆสลายกลายเป็นควันไป อาจารย์ขาวรู้ตัวได้ทันทีว่าหุ่นพยนต์ของแกนั้นถูกทำลายแล้ว แปลว่ามีภัยอยู่ใกล้ๆตัว และภัยนั้นก็ไม่ใช่ภัยจากสัตว์ร้ายด้วย เพราะสิ่งเดียวที่จะทำลายหุ่นพยนต์ได้นั้น มีแต่วิชาอาคม หรือไม่ก็พวกอาถรรพ์แห่งป่าที่มีฤทธิ์แรงกว่า ซึ่งผีโพงนั้นก็ถือเป็นอาถรรพ์ในป่าเช่นกัน อาจารย์ขาวดึงมีดหมออาคมประจำตัวของแกขึ้นมา มีดหมอของแกนั้นเป็นมีดเก่าของควานช้าง ถูกตีขึ้นมาจากโซ่คล้องช้าง และใบหอกสำหรับแทงช้างตกมัน โลหะทั้งสองชนิดนี้เป็นโลหะอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์คมปราบศัตรูอยู่ในตัวแล้ว ประกอบกับถูกบรรจุคาถาลงไป ยิ่งทำให้ฤทธิ์ของมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อผีโพรงเห็นอาจารย์ขาวดึงมีดหมอออกมา ดวงตาสีแดงกล่ำของมันก็หดเล็กลงด้วยความกลัว แล้วมันก็ค่อยๆลาถอยลงลำน้ำนั้นไป เมื่ออาจารย์ขาวเห็นอย่างนั้น ก็จึงเก็บมีดหมอของตนลงไปในย่าม ส่วนเณรนั้นก็นั่งบริกรรมพุทโธ โดยไม่รู้เรื่องอะไรแม้แต่น้อย สำหรับหลวงพ่อแล้ว อาจารย์ขาวคิดว่าท่านคงรู้ทุกอย่าง แต่ท่านใช้เมตตาธรรมเป็นหลัก จึงไม่ได้ทำอะไร ในเช้าวันถัดมา หลวงพ่อเณรอาจารย์ขาว ก็ได้เดินไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านใกล้ๆ อาหารที่ชาวบ้านใส่บาตรนั้น ส่วนมากจะเป็นเพียงข้าวเหนียวอย่างเดียว โดยไม่มีกับอย่างอื่นเลย อาจารย์ขาวก็ได้ถามชาวบ้านไปว่า ทำไมถึงมีแต่ข้าวเหนียว ป่าก็อุดมสมบูรณ์ น่าจะมีของมาใส่บาตรมากกว่านี้ เมื่อหลวงพ่อได้ยินก็ต้องดุอาจารย์ขาว เราเป็นสมณะสงฆ์ชาวบ้านเอาอะไรใส่บาตรให้แค่ไหนก็แค่นั้นนะจะมาเลือกหรือบังคับให้ใส่แต่ของดีๆมันผิดวินัยนะโยมขาวเมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็ได้รีบบอกกับหลวงพ่อและอาจารย์ขาวไปว่าที่ตนใส่ให้แค่นี้เพราะมีแค่นี้จริงๆ แม้ป่าจะอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ไม่สามารถออกไปล่าสัตว์หรือไปเก็บเกี่ยวสมุนไพรได้เหมือนเดิม เพราะชาวบ้านหรือนายพรานที่ออกไปล่าสัตว์ต่างก็ถูกผีโพงจับไปกินเสียหมดจนไม่มีใครกล้าเข้าป่าไปหาอาหารอีกแล้วที่ยังชีพอยู่ได้จนถึงตอนนี้ก็เพราะชาวบ้าน ต่างหากบเขียดหรือปลาในหนองน้ำแถวหมู่บ้านประทังชีวิตไปแค่นั้นบางคนทนไม่ไหวก็ย้ายไปยังถิ่นอื่นแทนส่วนคนที่ยังอยู่ก็เพราะรักในบ้านเกิดของตนไม่อยากทิ้งไปไหน อาจารย์ขาวได้ยินดังนั้นก็ได้ปรึกษากับหลวงพ่อว่าเราจะช่วยชาวบ้านแห่งนี้ได้ไหมหลวงพ่อก็ได้นิ่งไปสักพักแล้วก็พยักหน้าให้อาจารย์ขาวอันถือเป็นการอนุญาตไกลๆในช่วงสายของวันนั้นเองอาจารย์ขาวได้ตั้งพิธีบวงสรวงอันมีข้าวตอกดอกไม้และบรรดาอาหารคาวหวานที่ชาวบ้านพอจะหาได้ มาทำพิธี พิธีนี้เรียกว่าพิธีเบิกไพร เป็นพิธีกรรมที่นายพรานมักจะใช้เปิดป่าเพื่อสื่อสารกับองค์เจ้าป่าเจ้าเขาและขอล่าสัตว์เช่นถ้าบอกว่าจะล่าเก้งก็ต้องถือสัจจะไม่ยิงสัตว์อื่นหากแม้นผิดจากคำพูดไป นอกจากจะไม่ได้สัตว์แล้วอาจจะถึงขั้นเอาชีวิตไปทิ้งในป่าเลยก็ได้เมื่อพิธีเสร็จสิ้นจู่ๆฝูงกาก็บินแตกรังหมายความว่าเจ้าป่าเจ้าเขายอมรับในพิธีกรรมนี้แล้วชาวบ้านต่างขอบคุณอาจารย์ขาวและพร้อมที่จะออกไปล่าสัตว์อีกครั้งแต่ก็ยังคงขอให้อาจารย์ขาวไปด้วยเพื่อความมั่นใจ เมื่อมาถึงกลางป่าบริเวณดินโป่งในจุดที่ชาวบ้านมักจะผูกห้างเอาไว้ล่าสัตว์ ธรรมชาติกลางป่าสวยงามมีกลิ่นดอกไม้ป่าโชยมาอ่อนๆรวมถึงกลิ่นไอดินที่ลอยขึ้นมาอันเป็นเอกลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในป่าแถบนี้เมื่อพรานป่าชาวบ้านผูกห้างเสร็จก็ได้มานั่งเฝ้ารอให้เก้งที่ขอกับเจ้าป่าไว้ออกมาหากินดินโป่ง ในช่วงเวลานั้นก็มีกระต่ายป่าบ้างกระจงบ้างหรือบางทีก็เป็นกระทิงหรือวัวแดงที่มากินดินโป่งในบริเวณนั้น แต่เมื่อถือสัจจะแล้วว่าจะล่าแค่เก้งก็ต้องรอเพียงแค่เก้งเท่านั้น ขืนไปโลภมากยิงสัตว์อื่นเข้ายอมต้องโดนอาถรรพ์ของป่าแน่นอน และแล้วเก้งที่รอคอยก็ออกมากินดินโป่งมันเป็นเก้งที่ตัวค่อนข้างใหญ่พอสมควรสมกับการรอคอย ในขณะที่นายพรานป่าชาวบ้านกำลังเล็งปืนเตรียมที่จะยิงนั้น อาจารย์ขาวก็ได้เหลือไปเห็นท้องของเก้งตัวนั้นก็รู้ได้เลยทันทีว่าเก้งนั้นกำลังท้องอยู่เพราะตระกูลของอาจารย์ขาวนั้นก็คือนายพรานเก่าเมื่อทราบดังนั้นแล้ว อาจารย์ขาวจึงเอามือกดที่ปืนของพรานป่าชาวบ้านลงในว่าเก้งตัวนี้ไม่ควรที่จะยิง ดูท้องของมันสิข้าว่ามันต้องมีลูกอยู่แน่ๆ เราควรปล่อยให้มันไปเติบโตในป่ามากกว่า เมื่อพรานป่าชาวบ้านได้ฟังก็เข้าใจได้ในทันทีพร้อมกับลดปืนลงแต่ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังแทรกแหวกป่าพุ่งตรงมายังเก้งตัวนั้น มันใช้เล็บของมันตะปบเข้าที่ท้องเก้ง แล้วก็ขึ้นขี่หลังของมันพร้อมกับกดไปที่คอของเก้งอย่างรวดเร็ว พรานป่าชาวบ้านเห็นดังนั้นก็ตกใจเพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เสือหรือหมีแต่มันกลับกลายเป็นผีโพง ที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เก้งท้องตัวนั้นก็ล้มลงไปกลายเป็นเหยื่อของผีโพง เมื่ออาจารย์ขาวเห็นดังนั้นก็โมโหขึ้นมาในทันทีไอ้ผีโพงพวกนี้มันไม่สนเลยว่าเก้งตัวนั้นจะท้องหรือไม่ ขอแค่มันได้กินก็พอ เมื่ออาจารย์ขาวพูดจบก็ดึงผ้ายันผืนหนึ่งขึ้นมาจากในย่ามของตน แล้วเอาผูกกับปลายกระบอกปืนของนายพรานป่าชาวบ้านซึ่งเมื่อบรรจุกระสุนแล้วยิงผ่านกระบอกปืนนั้นไป กระสุนที่บรรจุไปนั้นจะกลายเป็นกระสุนอาคมโดยทันที แล้วอาจารย์ขาวก็เล็งไปที่ผีโพงตัวนั้น พร้อมกับเหนี่ยวไกอย่างไม่ลังเลกระสุนอาคมวิ่งแหวกฝ่าอากาศไปเสียงดังหวีดหวิว แต่ด้วยสัญชาตญาณของผีโพงที่คอยเฝ้าระวังตัวอยู่แล้ว แค่ได้ยินเสียงปั้ง มันก็กระโดดหนีในทันทีทำให้กระสุนอาคมที่ยิงออกไปนั้นเฉียดหัวมันไปเพียงนิดเดียว เร็วนักนะมึง อาจารย์ขาวรีบบรรจุกระสุนนัดใหม่ลงไป แต่ว่าเหมือนจะไม่ทันเพราะเจ้าผีโพงตัวนั้นมันอยู่บนยอดไม้แล้ว แล้วมันก็กระโจนมาหาอาจารย์ขาวด้วยความเร็ว เมื่อมันมาถึงก็ได้ใช้เล็บของมันฝังไปที่เนื้อของพรานป่าชาวบ้าน ก่อนที่จะกัดไปที่ซอกคอตรงบริเวณเส้นเลือดใหญ่ แต่อาจารย์ขาวเองก็ได้ใช้พันท้ายของปืนกระแทกเข้าไปที่หัวของมัน จึงทำให้สามารถช่วยชีวิตพรานป่าคนนั้นเอาไว้ได้ แล้วอาจารย์ขาวก็ดึงมีดหมออาคมออกมาแสงแห่งความศักดิ์สิทธิ์เรืองรองอยู่รอบๆมีดหมอนั้น อาจารย์ขาวฟันมีดหมอลงไปที่ผีโพงในทันที ผีโพงเอาแขนขึ้นมารับเอาไว้แต่ก็ถูกคมมีดของมีดหมออาคมผ่าเข้าในเนื้อแล้วตัดกระดูกของมันจนขาดสะบั้นรอบๆรอยแผลของมันเหมือนกับมีฟองสบู่ฟู่ออกมารอบๆแผล แล้วทันใดนั้นแขนที่ถูกตัดไปแล้ว มันกลับงอกขึ้นมาใหม่ในทันที เฮ้ยแบบนี้ไม่เท่ากับว่ามันเป็นอมตะหรือนี่ แต่อยู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา กระสุนปริศนาลอยเข้ามาทะลุหัวของผีโพงเข้าอย่างจังเลือดสีเขียวไหลทะลักออกมาไม่หยุดมันดิ้นไปมาอยู่ 2-3 ครั้งแล้วก็แน่นิ่งไปอาจารย์ขาวได้มองไปทางต้นเสียงปืนนั้นก็ได้เห็นนายพรานอีกคนหนึ่งแต่งกายในชุดซาฟารีพร้อมกับปืนไรเฟิลที่พาดอยู่บนบ่า หันมายิ้มให้กับอาจารย์ขาวและพรานป่าชาวบ้าน เอ้านั่นมันพรานเดชนี่ พรานป่าชาวบ้านร้องทักพร้อมกับเป็นการเฉลยไปในตัวว่าทั้งสองคนนั้นรู้จักกัน ไอ้ผีโพงพวกนี้ต้องเล่นมันที่หัวอย่างเดียวแล้วไรเฟิลของข้าก็ไม่เคยพลาดเป้าสักครั้งอาจารย์ขาวเหลือบไปเห็นรอยกระสุนที่ทะลุผ่านหัวของผีโพงเข้าไปติดอยู่กับต้นไม้ ก็เข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมถึงสามารถยิงผีโพงได้ นั่นก็เพราะว่ากระสุนนั้นเป็นกระสุนเงินนี่เอง ขอบใจท่านมากนะพรานเดชอาจารย์ขาวเอ่ยขอบคุณจากใจจริง ส่วนพรานเดชก็ยิ้มรับพร้อมกับขยับหมวกทรงคาวบอยลงนิดหนึ่ง ในเชิงว่าไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นข้าตามล่าไอ้ผีโพงตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วบังเอิญได้มาเจอมันต่อสู้อยู่กับท่านทำให้มันไม่รู้ว่าข้ามาถึงแล้วก็เลยสอยมันซะเลยพรานเดชพูดโดยสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องพร้อมกับโบกมือลาอาจารย์ขาวและพรานป่าชาวบ้าน ส่วนในวันนี้ชาวบ้านก็ได้ซากเก้งที่ตายโดยฝีมือผีโพงไปเป็นอาหารเลี้ยงครอบครัวต่อไป ดังนั้นในป่าแถบนี้จึงกลับมาเป็นป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม โดยไม่ต้องมีพวกผีโพงมาคอยกวนใจอีกต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องพระธุดงค์ผจญป่าอาถรรพ์ตอนที่4เรื่องราวสนุกหรือไม่อย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน นำเรื่องใหม่ๆมานำเสนอ ท่านผู้ฟังกันอีกนะครับขอบพระคุณครับ